ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกและข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ที่คุณไว้วางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ D Eyes 04 ปี 2025 โดรนขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการทหารและการบิน โดรนลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบทางอากาศ ปฏิบัติภารกิจโจมตีอย่างแม่นยำ และปฏิบัติการลาดตระเวนแบบเรียลไทม์ โดยผสานการออกแบบล้ำอนาคตเข้ากับความสามารถร้ายแรงอย่างเต็มรูปแบบ D Eyes 04 เป็นอากาศยานไร้คนขับโจมตี UCAV เจเนอเรชันใหม่ที่เน้นความล่องหน ความเร็วและระบบปัญญาประดิษฐ์โดรนนี้สามารถปฏิบัติภารกิจแบบกึ่งอัตโนมัติหรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมของมนุษย์ตลอดเวลา มันสามารถระบุติดตามและโจมตีเป้าหมายหอลายจุดได้ในคราวเดียว รวมทั้งยังสามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีการเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมด้วยระบบตัดสินใจอัจฉริยะในตัว ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีการรบไร้คนขับ ในด้านการออกแบบภายนอก D Eyes 04 มาพร้อมโครงสร้างลำตัวที่บางเรียบเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ วัสดุที่ใช้ประกอบลำตัวเป็นวัสดุคอมโพสิตดูดซับคลื่นเรดาร์และลดการปล่อยความร้อน ทำให้แทบจะล่องหนต่อระบบป้องกันของศัตรู ปีกของโดรนมีความยาวประมาณ 14 เมตร ระบบล้อสามารถพับเก็บได้ และช่องเก็บอาวุธติดตั้งภายใน เพื่อให้รักษาสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์และลดการสะท้อนเรดาร์ รูปร่างที่ล้ำอนาคตของมันถูกออกแบบมาให้สามารถบินด้วยความเร็วสูง มีความมั่นคง และสามารถบินในภารกิจระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของ D Eyes 04 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน แรงขับสูงพร้อมระบบเผาไหม้ท้าย ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค 1.6 และสามารถบินได้ไกลเกินกว่า 2,000 กิโลเมตรต่อเที่ยวด้วยการจัดการเชื้อเพลิงที่ชาญฉลาดและการออกแบบที่มีประสิทธิภาพ ทำให้มันสามารถลอยตัวอยู่บริเวณเป้าหมายได้นาน เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในการโจมตีหรือทำหน้าที่สอดแนม หนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าทึ่งที่สุดของ D Eyes 04 คือระบบ AI ต่อสู้ในตัวที่สามารถจดจำวัตถุวิเคราะห์รูปแบบภัยคุกคามและเลือกเป้าหมายได้ภายในเสี้ยววินาที ระบบนี้สามารถแยกแยะเป้าหมายฝ่ายเดียวกันกับฝ่ายตรงข้าม เลือกอาวุธที่เหมาะสมที่สุดตามสถานการณ์ และตอบสนองในสภาพสนามรบจริงได้อย่างแม่นยำ โดย AI ได้รับการฝึกจากข้อมูลการจำลองการรบนับล้านครั้งเพื่อความแม่นยำสูงสุด ในด้านอาวุธ DI-04 มีช่องติดตั้งอาวุธภายในจำนวน 2 ช่องรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นและระเบิดอัจฉริยะสามารถใช้งานร่วมกับระบบเล็งเป้าเลเซอร์และพออดกำหนดเป้าแบบทันสมัย มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับจุด สามารถทำงานร่วมกับอากาศยานที่มีนักบินหรือระบบฝูงโดรนอื่น ๆ ได้ด้วยการแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ชุดเซ็นเซอร์ของ DI-04 ประกอบด้วยกล้องอินฟราเรด กล้องตรวจจับภาพไฟฟ้าเรดาร์แบบคลื่นความถี่สังเคราะห์ และระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจสอดแนมในเชิงลึกและส่งข้อมูลไปยังหน่วยบัญชาการได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการรับรู้แบบหลายมิติยังทำให้โดรนเหมาะสมสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เช่นพื้นที่เมืองหรือภูเขา โดยรวมแล้ว DI-04 ปี 2025 คือโดรนขับไล่ที่เป็นผลงานชิ้นเอกของเทคโนโลยีการทหาร มันรวมเอาความล่องหนความเร็วระบบอัตโนมัติและความแม่นยำเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะปฏิบัติภารกิจเดี่ยวหรือร่วมกับหน่วยอื่น ๆ โดรนลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครองอากาศโดยมีความเสี่ยงต่อมนุษย์น้อยที่สุดและมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดรน เครื่องบินรบและยานพาหนะล้ำสมัยอื่น ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง WKP Auto เพื่อสนับสนุนเราในการนำเสนอคอนเทนต์เจาะลึกที่น่าสนใจแบบนี้ต่อไป ขอบคุณที่รับชม